พยามากับพญายครูแก่แลอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อมาอีกพาจะเบิ่งว่างามอย่างว่าขวนี่งามครับเด้ เออทงไห้ทงหน้าอยู่นี่น้ำแรงจักดอยผ่านไปผ่านมา โอ้ทงหน้าตัวพ่อกับเจ้าของหน้าของคนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ซื้อหยังก่อนเนาะเจ้าของ
บ้านพ่อแปรด้วยครับ
พ่อแปะพ่อแปะ
ครับพ่อแปร
บ้านอยู่ไสก่อนบ้านพ่อแปะนี่
บ้านหมู่หนึ่ง
บ้านหมู่หนึ่ง
รอบเมืองเขาเนี่ยนะครับน้องพ่อร้อยเอ็ดนะครับ
รอบเมืองตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
โอ้มาอยู่นาว่าไม้ใบพี่ตัวนี้
ครับผม
โอ้ของว่าครับพี่น้องนี่ว่านะครับเบิ่งว่าอยู่นี่มีมีจักตัว
มีห้าตัวครับ
มีว่าหาตัวมีแม่จักตัว
ครับผม มีงัวแม่เบิดมีแต่งัวแม่เบิดอยู่นี่
โอ้มีงูผู้จักตัว
ครับมีแต่งัวแม่เบิด
โอ้ หาตัวเป็นครับพี่น้องครับเนาะ โอ้เป็นอ่านี่ถามมาว่าเป็นพันธุ์อย่างไรนี่
พันบามัน
บามันเนาะบามันบามันต้องบัดได้แม่นบ่
ครับบามัน ครับ ครับผมครับบามัน
เป็นว่าจังใดมาเอาใดมาจังใดบ้าน
งัว ลูกคอกก็มีครับงัวซื้อมาก็มี
อืมเอาตัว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 ใดล่ะเป็นลูกคอก
นี่แหละครับสองตัว
นี่นี่สองตัวเลยครับเป็นลูกคอกนี่นี่นี่
เนี่ย ครับเป็นลูกคอกงัวลูกคอกครับ
ลูกมันนี่นี่แม่มันเนาะ
ครับนี่แม่มันนี่ลูกมัน
นี่ลูกมันนี่ลูกมันเนาะครับเนาะโอ้
ครับ นี่ลูกคอก
จักเปอร์เซ็นต์เนาะนี่บรามมันเนาะโอ้นี่มามัน
โอ้บ่มันสิ
แปดสิบอยู่บ่ติ
ถึงอยู่ว่า
อยู่บ่
คาดว่า
ประมาณนี้แล้วเนาะ
ครับประมาณนี้ละ
โอ้นี่นี่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ละ
นี่นี่นะตัวตัวอ่อน ตัวตัวเจ้าของคอกมันเอามาของคอกนี่อยู่จักปีเราอยู่น้ำนี่
โอ้ยบ่มันสิห้าหกหกเจ็ดปีแล้วครับนี่
เจ็ดปีเนาะก็ตัวนี้เนาะเดี๋ยวลูกจักตัวแล้วนั่นลูกตัว
เออเจ็ดปีเนี่ย ได้ลูกตัวหนึ่งครับนี่ลูกสองข้าท้องนี่ครับนี่
เอาลูกตัว ลูกสองข้าทองอยู่เนาะ
ครับ
นี่เนาะ
มา
โอ้นี่นี่นี่ครับนี่ ปีมาแต่ว่าได้มาแต่น้อยพุ่น
ครับ
เอามาแต่น้อยพุ่นเนาะ
เลี้ยงซื้อมาแต่น้อยๆเลขซื้อมาแต่น้ำหน้า
โอ้ โอ้เดี๋ยวมาแต่น้ำหน้า
ครับ
นี่ลูกมันเนาะ
ครับนี่ลูกมัน
โอ้ตัวงามกันนี่ลูกมันครับผมก็ไม่มันจะแค่นี้จักหน่อย
อยากแกะครับอยาก ว่า
ว่าว่าปล่อยนะครับเนาะ
ว่าปล่อยครับบ่เป็นว่าลาม
บ่มันว่าลามนะครับนี่เนาะนี่นี่นี่ตัวงามครับครับนี่ตัวตัวแม่นะครับนี่
ปล่อย อืมว่าแม่
โอ้ ขายเลยราคาดีเลยตัวนี้นะนี่นี่ครับเนาะงามบ่ครับพี่น้องงามบ่ โอ้แม่นะครับตัวนี้จักปีแล้วก็ตัวนี้
สองปีกว่าๆเนี่ยครับ
สองปีกว่านี่
ครับสอง
จักปีแค่มันทับนะ
ประมาณนี้แหละครับอยู่สองปีเนี่ยแหละว่า
สองปี
ครับ
ใกล้จะทับแล้วที่สนะ
ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว
อืมใกล้จะทับเนาะครับโอ้ตัวงามครับครับเนาะเอา บานนี้สองตัวนี่เป็นแม่ที่เป็นอามาแต่ก่อนก่อนบานนี้ตบแล้วเมื่อนั้นเด้
อันแม่ แม่เข้าแม่หลักเป็นครับนั่น
อ่า
งวดลูกคอก นั่นสองแม่น่ะที่ยืนอยู่นั่น
อ๋อ ดูอยู่ใกล้ๆพุ่นนะครับเด้อ
ครับ อ่า
ใกล้ๆนะครับเนี่ยตัวตัวเขาเขานี่เขางอๆนี่เนาะ
อ่า แม่นครับแม่คอกแม่หลักเพิ่น
ของแม่รักเพิ่น ตัวนี้เด้
อันนี้ลูก ลูกเพิ่นครับลูกแม่ใหญ่นี่ครับแม่
ลูกแม่อ๋อตัวนี้เด้อเขากลมๆนี่เนาะ
เขากลมๆนี่ ครับ
เขากลมๆตัวนี้เนาะ
อ่า
ตัวพุ่นเด้
อันแม่เข้าแม่หลักคือกัน
นอ
แม่มันผมขายไปแล้ว
โอ้แม่ขายยังจะลูก
ยังแต่ลูกมัน
ว่ามันพอทับหรือตัวหรือทับแล้ว
ไว้เสื่องเลยครับได้ลูกตัวนึงแล้วขายไปแล้วลูกมัน
โอ้ลูกก็ขายไปแล้วนะครับตัวนี้ครับโอ้งามบ่ครับพี่น้องเนาะงามหมด
ครับอ่า ขายไปแล้วห้องก็เสื่อง้
โอ หัวกระเสื่อง
ได้สองเดือนก็กว่านี่ครับนี่แม่น
เอาบาทได้ไหมใส่บาทนี่เสื่อง
อัน ผสมเทียมครับ
ผสมเทียมของไผ่
ของงาน
โด
หมอยะเทศบาล
โอ้ของยะเทศบาล
ครับ ครับ
บ่เป็นของอยู่ริมบึงของข้างบึงเนี่ยแต่ว่าแม่นครับ
บอครับของชัยยะเทศบาล
โอ้ครับครับครับ
พันราคาพันห้าก็สมไว้
เอาผสม ราคาเอ่อ
ราคาสมครับ
ราคาผสมมาซื้อเนี่ยค่าทับมาซื้อเนี่ยพันห้า
ครับพันห้า
โอ้นี่ประกันพร้อม
ครับประกันพร้อม
แล้วแจ็คเสียมันยังติดล่ะ
เจ้าก็เจ้ารับประกัน สามเทือแต่ว่าติดละวัด
ติดเสียเดียวได้ไหมอ๋อถามว่าถามว่าติดก็แสดงว่ามันเอ่อสิบ
ครับติดละ คืนอีกแล้ว
ขึ้นสิบแปดหมื่นขึ้นที่หนึ่งเนาะ
ครับประมาณนี้ละประมาณสิบแปดถึงยี่สิบมือ
เออ สิบแปดยี่สิบหมื่นเอากลายไปแล้วแสดงว่ามันก็บ่ขึ้นอีกเอาสังเกตอยู่ตัวเนาะเอามาเห็นตรงมือเนาะอ่าเนาะ
นี่มันกลายไปแล้ว ครับ ครับสังเกตอยู่ครับมาตรงมือตรงมือ
เออนี่เนาะ เอาบ่เป็นเพชรเป็นฟาร์มเป็นหยังบ่
อัน
เป็นระบบแบบใด
ที่บ่อดอกที่ครับปล่อยไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละผมก็ได้
โอ้วิธีการเลี้ยงเลี้ยงจังซี่เนาะ
เลี้ยงธรรมชาติไป
โอ้การเลี้ยงธรรมชาตินะครับได้เป็นการเลี้ยงธรรมชาติเอากินนี่ไปใส่ระบาดนี่
ว้าย ไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ
เออครับ แม่แม่เขากลมๆแล้วฮอบจะออกอีกแล้ว
โอ้ โอ้ครับกำกับมีมีส่วนนะครับกำลังออกอีกแล้วนะครับเนาะเอาย่างไปเบิ่งตามๆนี่ครับพี่น้องผมขอไปเบิ่งใกล้บ่ได้เพิ่น
งัวจะแคะครับ
ว่ามันจะแค่นั้นจังหน่อยเขาไปเบิ่งใกล้บ่ได้
งัวปล่อย งัวปล่อยงัวจะแคะ
ว่าก็อย่าแค่เนาะ โอ้เบิ่งเบิ่งเลยครับพี่น้องเนี่ยพูดตัวงามๆเลยนะครับเนาะเอาวิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงมันแบบใดก่อน
ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
ปล่อย เออแล้วอาหารมันมีอย่างไง
อาหารกับมี ห้ำแดงเล็กน้อยน้ำมะแรงครับ
มีห้ำเนี่ยเล็กน้อยเด้อเอาบานิยาดิ
ครับ ยาครับเมื่อละสอบสองสอบครับงวดที่ตัวหาตัวเมื่อละสอบส้องสอบปุ๋ยเขานี่นะครับ
โอ เอาหาบานิยามันได้มันจะสังใด
ไปหาเอาทั่วทีบครับไปน้ำไห้น้ำนะ
มียานั่นบ่บานิยาปลูกอย่างอย่างนี้บ่
บ่ครับบ่มีเด้ บ่มีของผมบ่มี
แสดงวันหนึ่งเขาหายาเองกับพร้อมกับมีเฟือง
ครับ มีเฟืองให้กินตลอด
เออแล้วกับ
หน้าแรงนี่ให้กินตลอดเลย
มีมีหัวหัวอาหารมีบ่
บ่ครับมีแต่หำ
มีแต่ห้ำเท่านั้นเอง
ตอนละสองถ้วย
มือหนึ่ง
ครับครับแล้วครับตอนตอนเย็น
ตอนเย็นเท่านั้นเองยังไม่เช้าบ่บ่มีเลย
บ่บ่มีครับบ่มียังมาเท่าปล่อยกินเฟืองโดยเฉพาะเลย
อืม โอ้นะครับขอบคุณนะครับผมขอไปไกลไปเอาเหยียบ
เอาเรียกแก้
เหยียบเสียกจักหน่อยเอามาอยู่
แกะน้อยจากแกะ
เออมาอยากแกะจักหน่อย โอ้นะเลี้ยงเลี้ยงก็สินะเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงเป็น
ตื่นเลย ครับเลี้ยงธรรมชาติเลย
เป็นแบบดีๆนะครับเนี่ยเนาะ
ครับปล่อยไปไปได้เวลากลับมาเบิ้ง
นะครับ เอาป่านนี้มีปัญหาเลี้ยงแบบนี้มันมีปัญหาบ่แนะนำผู้อยากเลี้ยงจังซี่นี่จังไดมีวิธีการจังได
กับ บ่ค่อยมีปัญหาครับเลี้ยงแบบธรรมชาติคือจังผมนี่
เออบ่มีปัญหาบ่
ครับบ่ค่อยมีปัญหา
โรคภัยไข้เจ็บเป็นจังได
บ่มีครับ
บ่มีบ่
บ่มีครับ
การบริบริบาลรักษามันเฮ็ดจังได
ก็
ทายท้องทายหยังเฮ็ดจังได
บ่มีครับนี่ก็ได้
นี่บ่ได้ทายจักเทื่อบ่
บ่ครับ
โอ้ย
เว้นแต่สิลูกน้อยลูกอ่อนจังสิบริบาลอย่างดีเลยล่ะ
เออ
เออพวกช่วงระยะเวลาเดือนสองเดือน
เดือนสองเดือนดูแลให้ดีเลยแม่นบ่
ครับ เดือนสองเดือนช่วงมันออกลูกใหม่
เออ ออกออกออกไม่เท่านั้นเองเนาะ
ครับ
แสดงว่าเลี้ยงมาได้จักปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วครับเลี้ยงมาเรื่อยๆหลายปีแล้ว
โอ้แสดงเอ้าผลผลการเลี้ยงเป็นยังไงดีบ่คุ้มค่าบ่หรือยังไง
คันราคางัวจังสี่คุ้มครับคุ้ม
โอ้ราคาเอา
ครับราคา
ตีตีเบิ่งกันนะราคาแม่อันนี่แม่ตัวนี้
ไหว บางหกหมื่นผมบ่เอาแล้วนี่
โอ้หกหมื่นบ่เอาเลยครับพี่น้องทั้งสิ้นเนาะเอานี่ตัวอยากขายอยู่บ่บาทนี่นี่
ครับ <laughs> บ่ครับบ่มีครับบ่มี
เลี้ยงไว้ซะก่อน
เออเรียกมาซะก่อนครับ
โอ้ว่าตัวนี้นะครับหกหมื่นบ่ขายครับคนหนึ่งแห่งตัวใหญ่กว่านี้ราคาถือเป็นราคาเจ็ดแบบมัน
นี่น้อยๆนี่ครับนี่เขาให้สามหมื่นห้าแล้วนี่
อ๋ออันนี้มันเป็นบาทมันเป็น
ว่ากิวครับนี่
ฮะ
ว่ากิว
ว่าจิ๋วเนาะตัวนี้เนาะใกล้ๆกับซาลาเลียเนาะ
ครับว่าหน่อย ครับใกล้ๆซาลาเล่เขาเนี่ยก็ซ้ำซาลาเล่นะครับ
ซาลาเลีย อืมซาลาเลียว่าจิ๋วว่าจิ๋วเนาะ นี่นี่ว่าตัวหนึ่งนะครับเนาะ โอ้หุ่นไปได้บาทว่าเพิ่นปลูกไปธรรมชาติเอายามมาขึ้นผูกไว้จังได
ปลูกไว้นี่แหละครับเดินนี่แหละครับนี่มองห้างมันนี่แหละครับนี่
นี่อยู่นี่เล่นบ่
เอออยู่นี่เลยตลอด แรกตลอด
เอาการมาดูแลรักษามันดูจังไดบาทนี่
โอ้ยพ่อได้มาได้ครับปลูกไว้นี่เลยก็แล้วเลย
ปลูกมันก็
<laughs>
บ่บ่ห่างจากห่าง
จากมาจากห่างจากหมู่บ้าน
หมู่บ้านปานใดนั่นน่ะหมู่บ้านก็อยู่แถวนั้นนะครับนี่ก็ทุ่งนาเอาที่มองเลี้ยงมองนี่จักไรนี่มองหน้านี่
ครับ ประมาณสิบ หกสิบเจ็ดไร่นี่แหละครับ
สิเกิดอะไรแม่นอยู่ว่าปลาอ้อยปลาหยังพุ่น
ครับ ป้าอ้อยนี่อันเป็นของเพิ่นของยายเพิ่นครับมีแต่ทบนี่ละมองที่ล้อมหัวนี่ครับนี่
เป็นทงนี่ อืมอันนี้ปล่อยล้อมหัวไว้แม่นบ่
ครับล้อมหัวไว้ปล่อยไว้เลย
เออนี่มาตามนี่นะนี่ก็มาตีผักมันโอ้ คืออาหารการกินมันก็เป็นไปตามนี่แหละครับนะกินเอ่อกินหญ้าเดี๋ยวหามา
ครับ
เออเอาหามาหญ้าธรรมชาติด้วยครับหญ้าปลูกบ่มี
หญ้าปลูกบ่มี
เอาเฟืองเดี๋ยวไว้บ้าน
เฟืองอัดไว้ ไว้บ้านครับ
โอ้ยเอามาให้ซ้ำนี่เอาให้กินจังไดมื้อจากห้าตัวนี่ให้กินมื้อแล้วจะ
หาตัวนี่เลี้ยงละสองก้อน
ตั้งแต่สองก่อนเอาให้จังไดบัดทีมนึงทำนี่เลยบ่นี่
ครับ ซาซาทั้งเดินนี่รถแล้ว
โอ้
ซาลงเดินนี่รถแล้ว
โอ้กินตามนี่เนาะหมองนี่เป็นให้ให้น้ำมันบ่น้ำให้จังได
ไห่แต่ห้ำครับนี่มองไห่ห้ำ
โอ้บ่ให้ห้ามในหมองนี่นะครับเรื่องบ่ให้น้ำน้ำกินใส่บาดนี่
ครับมองไห่ห้ำ น้ำกินเป็นสีย่างไปกินเองครับอยุสาข้างหลังไปพูดอีก
โอ
มีสาธรรมชาติ
้
มีสาธรรมชาติไปทั้งพูดอีก
โอ้ทั้งบุญที่เมษานะครับเมษาน้ำอยู่
ครับ
ตามมันหิวน้ำมันก็ไปกิน
ไปกินเอง
ไปกินเอง
ครับ
กินแล้วก็หากินน้ำตามธรรมชาตินี่เขาบ่ได้มีอัน เขาบ่ได้สูบน้ำสูบหยังไว้มันบ่บ่มีเจาะน้ำเจาะหยังกันบ่
บอครับ บอมีครับบอมี
โอ้เอานี่เรื่องแบบนี้นะครับพี่น้องเนี่ยเรื่องก็ได้ผลนะครับเต็มที่เพิ่นว่าบ่คือ ครับ เอาแนะนำแนววิธีการเอาเฮ็ดจังใดวิธีการจังสิได้ผลเต็มที่ในการเลี้ยง
ว้ายว่าเพื่อนความคิดผมขันมีที่
วิธี
ปลูกหญ้าให้กินคือเขาเจ้านี่สุดยอดเลยเลี้ยงวัวนี่ครับ
โอ้เอาใจใส่เรื่องว่ากันนี่
แม่นครับเอาใจใจจังผมนี่มันกับเวลาหน่อย
โอ้ไปทำงานแน่
ไปทำงานเนี่ยมีเวลามือเช้ามือแลง
เออ ไม่สอบมาแรงเท่านั้นเนาะไปนั่นก็ไปทำงาน
ครับยามมือเช้าก็มาปล่อย
เออ
ยามมือแลงก็มาออกมาดูแล
เพิ่นทำงานอยู่เทศบาลนะครับเพิ่นทำงานอยู่เทศบาล เพิ่นก็บ่สามารถมาดูแลได้เอ่อลูกเต้าก็เป็นครูเป็นหยังไปทำงานเขาก็มีไผมาดูแลให้ก็ดูแลเอง
ครับผม ดูแลเอง
เออก็แท่งเพียงแต่มาแค่วันอ่า วันเสาร์วันที่กับไข่แน่อยู่เต็มที่
วันเสาร์วันเสาร์ที่กับไข่แน่เดี๋ยวอยู่น้ำงวบเป็นมือ
ถึงว่าเป็นมือ
ครับเดี๋ยวอยู่
แต่ว่าถ้าเป็นวันจังซี่ก็ได้เบิ่งแต่ย่ำแต่เช้าแต่แลงเท่านั้นเองเนาะครับเนาะเอา
เช้ามาแล้ว
โอ้ว่าก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ตลอดเนาะอ๋อนะครับเนาะ อ๋อครับครับผมบ่สามารถเข้าเบิ่งใกล้ได้ครับพี่น้อง เอามาติดต่อกับเพิ่นได้อไผต้องการคำแนะนำมาหาพ่อใหญ่แปร
ครับ
นายแปรนายแปรหมู่หนึ่งตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับเด้อสอบถามรายละเอียด ครับครับผมเห็นว่างามเอามาฝากพี่น้องกันครับผมวิธีการนะขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่ครับขอบคุณครับ
ครับผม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 
ครับโอกาสหน้าจังสิมาเยี่ยมเยียนใหม่ครับ
ครับผม
ขอให้ท่านสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังนะครับตามพ่อใหญ่ครูแก่แลอีสานไป เราเอามาเอาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ครูแก่เนี่ยพบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้พระท่านทำนี่นะครับเนาะสวัสดีครับ